สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูต้นไอริสน้ำสีเหลืองกันค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านกำลังทยอยออกดอก เวลาออกดอกเยอะๆสวยมากค่ะ เรามารู้จักต้นไอริสน้ำกันก่อนค่ะ ไอริสน้ำจัดอยู่ในประเภทไม้ริมน้ำเป็นไม้ประดับค่ะ มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาเขตร้อนชื้น ยุโรป บราซิล และแอฟริกาค่ะ ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับ ตกแต่งสวน หรือไม้กระถางค่ะ
บานเมื่อเช้าเหี่ยวแล้วนะคะ
ลักษณะทั่วไป ลำต้น ไม้น้ำอายุหลายปี สูงประมาณ 1 เมตร มีเหง้าสั้นๆใต้ดินเจริญเป็นกอค่ะ ลักษณะใบ ใบเดี่ยวเรียงตรงข้าม รูปแถบแบนยาว กว้างประมาณ 2.5 เซนติเมตร ยาวประมาณ 35 เซนติเมตร ปลายแหลม โคนเป็นกาบ ขอบเรียบ แผ่นใบสีเขียว เส้นกลางใบชัดเจนค่ะ ดอก มีดอกเป็นช่อแบบช่อกระจุก ออกตามซอกใบ ดอกสีเหลือง ใบประดับสีเขียว เรียงซ้อนกันเป็นชั้น กลีบดอกบาง มี3กลีบ สีเหลือง โคนกลีบมีจุดเล็กๆสีน้ำตาล ดอกบานเพียงวันเดียว ตั้งแต่สายถึงบ่ายแต่ละช่อออกดอกบานนานหลายสัปดาห์ค่ะ
ดอกเริ่มเหี่ยว
ออกดอกตลอดปี แต่จะออกเยอะในช่วงฤดูหนาวค่ะ สำหรับไอริสน้ำสีเหลืองที่บ้านเรา ได้พันธุ์มา1กอ ปลูกไว้ในถุง ตอนนี้แตกกอเยอะค่ะ ออกดอกเรื่อยๆ ที่เห็นเยอะที่สุด คือบาน10ดอกในวันเดียวค่ะ ที่กำลังชมในภาพ วันนี้มีดอกตูม8ดอกค่ะ เราก็ชื่นชมความงามของดอกไอริสน้ำทุกวัน เพิ่งสังเกตเห็นว่า ในช่อหนึ่ง หลังจากที่ออกดอกแล้ว ก็ออกดอกซ้ำอีกค่ะ
ดอกบาน
มาดูกันค่ะ
แล้ว
เริ่มที่ไอริสน้ำช่อนี้ค่ะ บาน4ดอกในตอนเที่ยง ซึ่งดอกบานเต็มที่แล้วค่ะ
ดอกที่บานเมื่อวานเช้าต่อมาเป็นแบบนี้นะคะ
เช้าวันต่อมา ดอกไอริสน้ำ 4ดอกที่บานเมื่อวาน
ทั้งสี่ดอก
เช้านี้เหี่ยวหมดแล้ว มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ตอนเย็นมาดูอีกครั้ง สังเกตเห็นว่าตรงที่ดอกบานเมื่อวาน ออกดอกตูมใหม่มา2ดอกค่ะ เช้าวันต่อมาประมาณ 6 โมงครึ่ง
ดอกบานเกิดแล้ว
ดอกตูม2ดอกเมื่อวาน เริ่มโตเห็นชัดแล้วค่ะ คงจะบานในตอนสายๆค่ะ
มาแล้วค่ะ
ตอนสายๆเราไม่ได้มาดู มาดูตอนเที่ยง ดอกก็บานเต็มที่แล้วค่ะ บ่าย3 โมง ดอกเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ ลักษณะกลีบดอกคือ ปลายกลีบดอกม้วนเข้าด้านในค่ะ บ่าย3 โมงกว่า ดอกเหี่ยวชัดเจนแล้วค่ะ แต่ก็สวยไปอีกแบบค่ะ
ดอกเริ่มเหี่ยว
เวลา 17.35 น.มาดูอีกครั้ง ดอกเหี่ยวมาก มีลักษณะแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้มีดอกไอริสน้ำบานเมื่อ2 วันก่อน วันนี้ก็เริ่มเป็นดอกตูมอีกแล้วค่ะ ดอกที่บานวัน้นี้
ร่วงแล ว
เวลา 18.35 น.มาดูอีกครั้ง ดอกเหี่ยวเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ
เหี่ยวแล้ว
ส่วนดอกตูมดอกนี้เริ่มโตขึ้นค่ะ เช้าวันต่อมา เวลาประมาณ 06.35 น.
ที่เห็นเมื่อวาน
ดอกที่บานเมื่อวาน เหี่ยวเหลือแค่นี้ค่ะ
กลีบร่วงหมดแล้วมันก็จะเหลือแบบนี้ค่ะ
ส่วนดอกที่ร่วงหมดแล้วมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนดอกนี้กำลังจะบาน
ส่วนดอกตูมเมื่อวานใกล้จะบานแล้วค่ะ ตอนสายมาดูอีกที ดอกตูมบานแล้วค่ะ ลมก็พัดแรงด้วยค่ะ จะเห็นว่าในช่อหนึ่ง ดอกไอริสน้ำออกดอกหลายครั้งค่ะ หลังจากนั้นไอริสน้ำช่อนี้ก็หยุดออกดอกไประยะหนึ่งค่ะ แต่มีช่ออื่นออกดอกให้ชมทุกวันค่ะ 20 วันต่อมา ก็เห็นไอริสน้ำช่อนี้ออกดอกตูมอีกแล้วค่ะ ส่วนช่ออื่นก็ทยอยออกดอกกันเรื่อยๆค่ะ เวลาที่เห็นดอกไอริสน้ำเป็นดอกตูมใกล้จะบาน เราก็อยากเห็นตอนที่มันผลิบานค่ะ เลยมาเฝ้ามองดอกนี้ ใกล้จะบานเต็มที่แล้วค่ะ เผลอแป๊บเดียว อ้าว บานซะแล้วค่ะ ได้เห็นแล้วค่ะ แต่ถ่ายคลิปไม่ทันค่ะ เพิ่งบานใหม่ๆเลยค่ะ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็มาเฝ้าดูอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้ก็เป็นดอกตูมที่ใกล้จะบานเต็มที่แล้วเหมือนกันค่ะ เฝ้าดูนานแล้วไม่ยอมบานสักที จับก้านดอกเขย่าก็ยังไม่ยอมบานค่ะ เราเลยแกล้งให้บานเลยค่ะ บานแล้วค่ะ ดอกที่เพิ่งบานใหม่ๆ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ
เนี่ยออกดอก
จะเห็นว่าดอกไอริสน้ำทยอยกันออกดอกตลอดปีค่ะ ดอกก็สวย ปลูกง่าย ดูแลง่ายด้วยค่ะ ใครสนใจหามาปลูกกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ใช้เวลาในการเก็บภาพประมาณ 1 เดือนค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ